สวัสดีครับ วันนี้จะมาซ่อมเครื่องซักผ้าของ Panasonic นะครับ อาการคือไฟไม่เข้า บอร์ดตัวนี้หาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ เลิกผลิตไปแล้ว ก็คือเสียบปลั๊กแล้วไฟไม่เข้าเลย ไม่ทำงานเลย นี่ผมก็เลยจัดการผ่านะ นี่นะครับ ผ่าแผงวงจรเพื่อมาไล่แผงวงจรดู แล้วก็มาขูดเช็คพวกไดโอดพวกนี้นะครับ แล้วก็มี ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ตัวหนึ่ง ถามว่า นี่หม้อแปลงเดิมนะครับละลาย สาเหตุก็คือ เสียบปลั๊กแช่ไว้ซักเสร็จแล้วไม่ยอมชักออกอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วมันจะร้อนตลอดเวลา หรือไม่ก็เป็นพวกฟ้าลงอะไรประมาณนี้นะครับของ Panasonic นะ ทีนี้มันไม่มีแล้วมันไม่มีขาย ทีนี้ผมไม่รู้อะคือไฟเข้าเนี่ยเป็นไฟ AC 220 โวลต์แต่ขาออกเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันออกกี่โวลต์ นะมันเป็น AC ผมก็เลย มาดูจาก C คาปาตัวนี้นะครับ C คาปาตัวนี้ มันอยู่ที่ 25 โวลต์นะครับ ถ้า 25 โวลต์ก็ผมว่าไฟมาเลี้ยงไม่น่าเกิน 12 โวลต์น่ะ ผมก็เลย ไปซื้อ หม้อแปลง 9 โวลต์นะครับ 220 มาตัดสายออกนะครับคือมันจะเป็นสายลักษณะแบบนี้นะ ตัดสายออกเพื่อจะเอาลงรูเดิม ทีนี้ 9 โวลต์เนี่ยถ้ามัน rectify ออกมาเป็นไฟ DC แล้วมันก็จะได้ประมาณ 12 โวลต์ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งความสูงจะได้พอดีเป๊ะเลย นี่นะความสูงจะได้พอดีเลยของเดิมจะเป็นขาแบบนี้นะครับ ที่จะใช้มันก็ใช้อยู่แค่สองขานี่สองขาอันนี้สองขา ขาเข้าขาออกนะครับ แล้วผมก็ใช้ 9 โวลต์ดู
เมื่อกี้ตักวางบนโต๊ะแล้วมาข้างใน
เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่ามันจะโอเคไหม
ก็ตามใจ
ถ้าที่ผมวัดดู
คิดว่าจะกินกันข้างนอกไม่ใช่ผัด
คือบอร์ดรุ่นนี้มันหมดไอ้นี่ไปหมดแล้วนะครับไม่ผลิตออกมาแล้วนะ แต่ตัวนี้ ก็คือก็ยังไม่แน่ใจว่า มันจะจบไหมมันจะใช้ได้ไหม เพราะผมก็ คาดเดาเอาว่าไฟมันน่าจะเลี้ยงอยู่ประมาณไม่เกิน 12 โวลต์นะเป็นไฟ DC นะ นี่นะครับก็คือมันจะเข้ามานี่นะไฟ 220 ผ่านฟิวส์เข้ามา เข้าขานี้อันนี้220 นะครับมี2ขานี้เข้า ไลน์กับ common นะครับเสร็จส่วนตรงนี้ก็จะเป็นขาออกซึ่งขาออกเนี่ยอย่างที่ผมบอกกับผมไม่รู้ว่ามันกี่โวลต์แต่ผมว่าดูจาก C ตัวนี้นะ C ตัวเนี้ยมัน 25 โวลต์เพราะฉะนั้นผมก็เลยเดาเอาว่าน่าจะไม่เกิน 12 โวลต์ นะครับ เพราะว่าผมก็เลยสั่งหม้อแปลงลูกนี้มาเป็น 9 โวลต์ แล้วก็มาผ่าน C ตัวนี้แล้วมันก็จะได้ ประมาณ 12 โวลต์ เดี๋ยวเสร็จเราจะวัดไฟตรงนี้นะครับเพราะเดิมทีวัดไฟตรงนี้ไม่มีไฟผ่านออกมาเลย ก็สรุปแล้วคือหม้อแปลงนี่นะละลาย คิดว่าไม่น่ามีปัญหาเพราะว่า พวกไดโอดอะไรพวกนี้ผมก็วัดหมดแล้วมันไม่มีเสียนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง บอร์ดรุ่นนี้ยังไม่มีรอยเลย ไม่มีรอยไหม้ไม่มีอะไรเลย ใส่ให้ถูกด้วยนะครับ สายอาจจะไม่ตรงกัน ก็ต้องมาแปลงดู นี่นะครับ เดี๋ยวก็รู้นะครับว่ามันจะควันหรือว่ามันจะทำงาน แต่ถ้ามันไม่เกินตัวที่ผมบอกนะเพราะว่า C คาปามัน อยู่ที่ 25 โวลต์เพราะฉะนั้นผมว่าไฟเลี้ยงก็ไม่น่าเกินนี้ ถ้าเอา หม้อแปลง 12 โวลต์มามันก็จะแปลงออกไปได้ประมาณ 15 โวลต์ แต่ผมกลัวว่ามันจะ เกินก็เลยเอาต่ำๆไว้ก่อน ดึงขาให้ตึงเลยนะครับเพื่อไม่ให้มันเคลื่อน อันนี้ คือต้องผ่าไล่วงจรนะครับถ้าไม่ผ่าไล่วงจรมันก็ ดูไม่ออก ตัดขาด้วยนะครับ ถ้าเสียบปลั๊กปุ๊บ ตรงนี้เป็นไฟเข้านะครับเป็นไฟ220เข้านะแล้วมันจะวิ่งผ่านฟิวส์ เดี๋ยวผมจะเอาต่อตรงตรงนี้ก่อน ต่อสายเทสตรงนี้เลย นี่เป็นไฟ220นะครับ ดูเป็นแนวทางนะครับ เผื่อใครเจอ ทีนี้ไฟตรงเนี้ยต้องวัดให้ได้ 15 โวลต์นะครับ ตอนนี้ผมกลับกล้องถ่ายนะตัวเลขมันอาจจะย้อนสอนอยู่นะครับ ตัวเลขอาจจะย้อนสอนอยู่ มันจะกลับหัวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตรงนี้เป็นไฟ AC นะครับผ่านขึ้นมามันจะมาผ่าน Rectify ตรงนี้ แล้วก็มาผ่าน C ตัวนี้ เอาไปจ่ายวงจร ผมตั้งไว้ที่ DC นะครับ เปิดสวิตช์ครับ ถ้ามีไฟเข้ามาถึงจุดนี้ วงจรใช้ได้แน่นอน มาดูกันนะครับอันนี้เป็นฝั่งลบนะครับฝั่งกราว นี่ฮะได้11โวลต์นะครับ11โวลต์กว่า ได้11โวลต์กว่า ผมว่าน่าจะทำงานแล้วแหละ เดี๋ยวมาดูกันนะครับระวังให้ดีนะครับไฟ220นะครับ เดี๋ยวมาเปิดโปรแกรมดู ตัวนี้นะครับ ทำงานแล้วครับ หม้อแปลงทำงานแล้ว โปรแกรมทำงานแล้วฮะนี่ฮะทำงานหมดแล้วครับ ทำงานทุกปุ่ม ใช้ได้แล้ว ทีนี้มันเป็นลักษณะเป็นหัวกลับนะครับเพราะว่าต้องดูโปรแกรมฝั่งโน้นเพราะว่าตัวเลขมันจะขึ้นหัวกลับ ทีนี้ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นโปรแกรมตัวไหนมั่งอะไรบ้างแบบเนี้ย แต่ที่แน่ๆคือไฟเลี้ยงวงจรเรียบร้อยแล้ว จากเดิมทีเนี่ยไม่มีไฟเข้าเลย นะครับ และอีกอย่างหนึ่งความสูงตัวนี้เท่ากันเป๊ะเลยก็สามารถปิดฝาได้ปกติ อันนี้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ บอร์ดหาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ โอเคขอบคุณมากครับผมลองใหม่ ทำงานหมดทุกปุ่มนะครับนี่ครับ นี่ฮะพับได้หมดนะครับ ทำงานหมดแต่ผมไม่รู้ว่า มันเป็นอะไรบ้าง ปิดได้เปิดได้ปกติครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอาไปใส่เครื่องดู โอเคครับขอบคุณมากครับ